ครับขณะนี้ 14:07 แล้วนะครับ
ร้อนก็รอ ปกติไม่เคยทำเลยนะ นี่ขยัน
14:07 สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านพักจำวัดที่โรงเรียน วัดโนนมะสังนะครับ
โชคดีโชคดี
เร็วๆนะครับไปทำนะครับ
น้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ
ไม่ต้องก้มนะเงยหน้านะครับ ยกน้ำเลยยกน้ำสูงเลย
ถามด้วยนะลูก
โค้งแล้วครับ
วันทีมงานเลย
นิมนต์หลวงตาครับนิมนต์หลวงตาฝั่งนี้ครับ
นี่โรงเรียนอยู่ทางด้าน
อ๋อครับผม
น้ำรอถวายนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
สาธุสาธุครับจุดนี้ญาติธรรมของเราเยอะนะครับ
ที่จอโรงแรม
นี่คุณครูนะคุณครูเนี่ย
ใกล้วัดแน่นอนวัดแน่นอน
นะครับมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ โรงเรียนวัดทุ่งมะสังมิตรภาพที่9นะครับชื่อเต็มนะครับเนาะ นี่นะครับ โรงเรียนวัดทุ่งมะสังมิตรภาพที่9ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่าน ตอนนี้หลวงตาท่าน ถึงแล้วนะครับถึงหน้า
นี่คนอีกรอบที่เท่าไหร่นะรอบที่เท่าไหร่จำได้แล้วเนี่ย
สาธุสาธุครับนี่ก็เป็นนักเรียนนะครับ ข้างในโรงเรียนนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาตรงนี้เย็นสบายเลยครับ
ทีมงานไฟผมมาแล้วผมหมวดมาช่วยนะ ติดตาม FC ผมนะติดไฟนะ
ไหนพี่อ๋อ
เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าเงยหน้ามองตา
อันนี้รุ่นเล็กครับรุ่นเล็ก รุ่นเล็กไปหารุ่นใหญ่ครับ จับน้ำนะครับจับน้ำไว้ก่อนนะครับผม สาธุสาธุครับผม
จับน้ำเลยครับจับน้ำเลยครับ
จับน้ำไปก่อนนะครับผม
หนูรีบไปนั่งเร็วหนูรีบไปนั่งเลยใครจะให้คอรีบไปนั่งไปหนู
คนไหนหลวงตายังไม่เคาะให้เร็วไปนั่งเร็วนั่งต่อแถวเร็ว ไปไป เดี๋ยวไม่ทันนะ
รีบไปนั่งเร็วรีบไปนั่งเร็วเร็วเร็ว
มือจับน้ำครับ
น้ำ
เข้ามาแล้ว
ไปเหรอ
ครับขณะนี้ก็เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะครับ โรงเรียนวัดทุ่งมะสัง มิตรภาพที่9
ถวายน้ำนะครับจับน้ำถวายเลยครับ
น้ำจับน้ำนะครับ
ยกน้ำทั้งหมดเลยครับจับทั้งหมดเลยสาธุครับ ตอนนี้
ใช่หลวงตาข้อหัวรีบนั่งเร็วรีบนั่งเร็ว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 
พรุ่งนี้
ไม่เดินตามนะลูกนะไม่เดินตามนะอย่าเพิ่งเดินตามนะ
นะครับถ้าไม่เคาะไม่เดินตาม
ถ้าไม่เคาะอย่าเพิ่งเดินตามนะงั้นน่ะ
รุ่นจิ๋ว รุ่นเล็กและรุ่นจิ๋วครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนี่ มีทั้งรุ่นเล็กและรุ่นจิ๋ว หลวงตาเคาะหัวแล้วก็เดินตามมาอีก <laughs> นะครับเนาะ รุ่น เล็กครับรุ่นเล็ก นี่ก็รุ่นเล็กครับนี่ก็รุ่นเล็ก
นะไม่ต้องก้มกราบนะครับไม่เงยหน้าเลยนะครับ ไม่ได้เลยก้มมากนะครับ
สาธุสาธุครับผมเนี่ยหลวงตาเข้าไปมากนะครับเนี่ย เด็กๆนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแป๊บเดียวครับป๊อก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 แป๊บเดียวเสร็จนะครับ นี่ดูให้ญาติธรรมสังเกตดูไม้ ดูไม้นะครับดูไม้ที่หลวงตาเคาะ นะครับ สังเกตดูไม้ที่หลวงตาเคาะหัวให้เด็กๆถ้าเรายืนนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะจะไวมากเลยนะครับนี่แป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวร่วมส่งหลวงตาถึงที่หมายพร้อมกันนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน
นั่งเลยครับพี่ท่านถอดหมวกเลยครับถอดหมวกเลยครับถอดหมวกเลยถอดหมวกครับ
ตามรถนะ
สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะ เอานั่งลงเลยพี่นั่งลงเลย เกือบไม่ทัน ตอนนี้ส่งหลวงตาถึงห้องแล้วนะครับเนาะถึงที่พักท่านตอนนี้ก็ให้ท่านได้พัก นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ หลวงตาท่านพักจำวัดที่นี่นะครับญาติธรรม ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ จะพาไปหาพี่ๆทหาร ไปอีกไหมพี่พรุ่งนี้
ครับ
พรุ่งนี้ไปอีกไหม
อ๋อเดี๋ยวต้องดูทาง ผู้บัญชาการครับ
ครับผมนะครับ <laughs> อันนี้ท่านมาส่งถึงที่หมายเลยนะครับเนาะนี่ นะครับ
ไทยไม่ใจเลย ถอดผ้าพันคอกับหมวกก็ถอด
พี่ตึงกิ่งเลยเหรอ
ฮะ
ตึงมากิ่งเลย
ครับผม
ไม่พักเหรอ
ผมเดินตลอดพี่เดินตลอดนะครับนี่ เดี๋ยว ไอ้มีพี่น้องถามหาพี่อยู่นะครับท่านว่านับถือน้ำใจพี่เลยคนจีนนะพี่เนี่ย
ใช่คุยกันอยู่ครับ
ท่าน ท่าน
ชื่อคุณเฉินนะครับ
อะไรนะพี่
ผมชื่อคุณเฉิน คุณเฉินครับ
ชื่อเฉิน
ใช่เฉิน
ครับผม พี่ตามมากี่วันแล้วพี่เนี่ย
2 วัน
สองเนาะตั้งแต่เมื่อวานวันหนึ่งเนาะ
ใช่เมื่อวานวันนี้
2 วันนะครับเนาะ
มาจากบางนาเพื่อนมาส่งเสร็จเพื่อนกลับเลย
อ๋อ
แล้วก็คือแบบจะตามหลวงปู่ต่อไปเรื่อยๆคือถ้าค่ำไหนก็นอนนั่นเหมือนกัน
ๆครับ นะครับนี่ ผมก็
มีสัมภาระอยู่เป้ไง
เอาแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวผมขอถาม แล้วตอนเที่ยงพี่
เนี่ยโอเค
แล้วตอนเที่ยงพี่ได้ทานข้าวหรือยัง ตอนเที่ยงไม่ตอนที่พักเมื่อกี้น่ะ
มีข้าวทาง
มีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่
อ๋อถ้ามีบอกผมนะ ผมมีแบ่งให้อยู่
ใช่
ครับผมนะครับเนาะ พูดกันรู้เรื่องอยู่นะครับสวัสดีครับผมนี่นะครับเนาะ
สมถะใช้ได้เลย
ครับ ท่านบอกว่าท่านศรัทธาหลวงตา
เดินเท้าเปล่านะครับ
แต่ว่าหลวงตาบอกนะ
เดินไม่ได้เท้าแตะ
เป็นความลับนะ
เลยใส่รองเท้า
จีวรกับบาตรมีอยู่ถ้าจะบวชบอก
ครับนี่
สไตล์วัดเส้าหลินเขาเปิดวัดอะไรอะไรลิ่นจินซื่ออะไรสักอย่างให้ดู
นะครับนี่เนาะเดี๋ยว
ใครโทรมาโอเคครับ
ใครโทรมามั้ย ใครโทรมา
<laughs> นะครับนี่ก็ยังดีนะครับท่านพูดไทยได้นะครับก็สื่อสารกันรู้เรื่องครับ นะครับแต่ถ้าท่านพูดไทยไม่ได้ผมก็ถามไม่ได้แล้วครับเนาะนี่ก็เป็นรถ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับ รอดอ9นะครับ 1,300นะครับเนาะ นี่ครับ ท่านมานำขบวนวันนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านนะครับพี่ๆทหารทุกคนทุกท่านนะครับเนาะที่ท่านเข้ามา วันนี้ท่านได้มาช่วยนะครับเนาะตามส่งหลวงตาถึงที่หมาย คอยยกน้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สวัสดีครับ